สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ มาพร้อมกับเสียงแหบๆนะคะ วันนี้ก็อากาศอยู่ที่ 2 องศานะคะ ก็อากาศก็เป็นครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตก ค่ะวันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันนะคะ จะพูดแบบเร็วๆเลยนะ พยายามจะพูดเร็วนะคะ ไม่อยากให้คลิป ยาวเกินไปเนาะ <coughs> ก็วันนี้เราจะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับ ประสบการณ์นะคะ ที่เราเคยไปเที่ยวนะคะ ว่าเราเจอประสบการณ์อะไรบ้างนะคะ ก็ยัง จะพูดเกริ่นๆเอาไว้นะคะว่า เราเคยถูกไล่ออก ไม่ใช่ถูกไล่ออกถูกเชิญออกจากแคมปิ้งนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราถูกข่มขู่นะคะ ถึงขั้น จะเรียกตำรวจมาเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยว เพื่อนๆรอ ชมเราฟังคลิปต่อไปนะคะ เรื่องนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ เราถูกเชิญออกจากแคมปิ้งนะคะ มาฟังกันค่ะว่าเหตุใดเราถึงถูกเชิญออกจากแคมปิ้งนะคะ ค่ะเรื่องก็มีอยู่ว่า เราไปเที่ยว ปีก่อนนะคะ เราไปเที่ยวทาง ภาคตะวันออกของยุโรปนะคะ ก็จะไปทางเยอรมันทางฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็คือเราไปค่ำไหนเราหาที่พักค้างคืนนะคะ นอนนั่นนะคะ ก็วันนั้นเราก็ขับไปถึงฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็จะค่ำแล้ว ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะ แล้วก็ไปหาที่พัก เป็นแคมปิ้งตรงนั้นก็เป็น ภูเขานะคะ แล้วก็จะมีทะเลสาบ แคมปิ้งเขาก็จะตั้งอยู่ตรงริมทะเลสาบ ขับรถเข้าไปไปถาม พนักงานเนาะว่ามี ที่ว่างไหม เพราะว่าตรงนั้นอะ รถบ้านรถแคมปิ้งจอดเยอะมาก จอดเต็มเลย เนาะ เขาบอกว่ามีที่ว่างให้เราจอด เราก็ขับรถไปจอด แล้วก็ยกโต๊ะยกเก้าอี้นะคะ ออกมาลงข้างล่างมานั่งดื่มเบียร์นั่งจิบไวน์กันข้างล่าง ก็จะมีคน นั่งตรงข้างๆรถของใครของมันเนาะ ก็นั่งแบบสังสรรค์กันอะ <coughs> ก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ แฟนเราก็ ดื่มเบียร์ไปแล้ว2กระป๋อง แป๊บหนึ่งค่ะมีพนักงานของแคมปิ้งนะคะเป็นผู้ชายเดินผ่านมา แล้วเขาก็มาจอดมาหยุดตรงที่เราอยู่นะคะ แล้วเขาก็มองนะคะ มองหมาของเรา แต่เขาไม่ได้ถามไม่ได้พูดอะไรกับเราเลย เขาก็มองมองยืนมองแบบจ้องมองเราอะคิดว่าเขาคงจะชอบหมาเราแหละ เพราะว่าคนส่วนมากเขาเห็นหมาเราเขาก็จะบอกว่าหมาของคุณสวยนะขนแบบขนมันเงาไงเนาะแล้วเขาก็เดินไปทางออฟฟิศนะคะ แล้วแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆมีผู้หญิงคนหนึ่งหอบแฟ้มเอกสาร อย่างหนาเลยนะคะมา แล้วก็มาคุยกับแฟนเราเขาก็เปิดแฟ้มเอกสารออกมา ก็จะมีรูป หมาพันธุ์ร็อตไวเลอร์นะคะ แล้วเขาก็อธิบายให้แฟนเราบอกว่า แคมปิ้งของเขาไม่อนุญาตให้หมาร็อตไวเลอร์พักนะคะ มันเป็นกฎของแคมปิ้งอะไรเงี้ย แล้วแฟนเราก็แบบขอร้องเขาว่าเราพักแค่คืนเดียวเอง แล้วอย่างแฟนเราแกก็ แกบอกว่าแกดื่มเบียร์ไปแล้ว2กระป๋องแก ขับรถไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย นะคะเพราะว่า กฎหมายของที่นี่นะคะ ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุ ก็กฎหมายของเขาแรงนะคะถ้าหากว่าตรวจแล้วมีแอลกอฮอล์ในร่างกาย คือกฎหมายเขาแรง แล้วอีกอย่าง แฟนเราแกทำงานก็เกี่ยวกับขับรถเนาะถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับ เกิดอุบัติเหตุแล้วมีแอลกอฮอล์ในร่างกายมันจะมีผลกระทบกับงานของแกเนาะเพราะว่าแกเป็นขับรถไง นะคะ <coughs> นั่นแหละก็ขอร้องเขาเขาก็ยังไงเขาก็ไม่ยอมนะคะ เราก็เลยต้องย้ายออกไปนะคะ ไปหาที่พักใหม่ search หา ใน Google อีกนะคะว่า มีที่พักแคมปิ้งตรงไหนที่มันใกล้ๆนะคะก็มีอีกแคมปิ้งหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงข้าม อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบนะคะแล้วก็ขับรถไปประมาณ10 นาที เนาะ แล้วก็ขับไปอันนั้นมันเป็นแคมปิ้งที่เก่านะคะเพื่อนๆตอนเข้าไปพักนะคะเราก็บอกแฟนเราบอกว่าบอกเขาด้วยนะว่าเรามีหมาพันธุ์ร็อตไวเลอร์เดี๋ยวเขาไม่ให้เราพักอีกเนาะ เราก็ไม่อยากจะหาที่พักใหม่เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะคะ ตกลงวันนั้นเราก็ได้พักตรงนั้นนะคะ ก็รู้สึก เสียความรู้สึกนะคะเนาะนิดหน่อย แต่เราก็เข้าใจนะคะเพราะว่าเรามารู้ทีหลังว่า ประเทศฝรั่งเศสนะคะเขาไม่อนุญาตให้ เลี้ยงหมาร็อตไวเลอร์นะคะ เป็น กฎหมายกฎของประเทศของเขาเนาะอันนี้เราก็เข้าใจได้ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราแบบเราไม่รู้จริงๆเนาะว่าประเทศนี้เขาไม่อนุญาตให้เลี้ยงหมาร็อตไวเลอร์เนาะ ค่ะแล้วก็มีอีกประสบการณ์อีก เรื่องหนึ่งนะคะคือ เราก็ขับไปเรื่อยๆเนาะก็ไปถึงประเทศออสเตรียนะคะ แล้วทีนี้เราจะข้ามจากออสเตรียไป สโลวีเนียนะคะ มันก็จะมีด่าน มีเจ้าหน้าที่ตรวจนะคะ แต่ว่าทุกประเทศนะคะที่เราผ่านมา คือมีด่านแต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตรวจ เราสามารถขับผ่านไปได้เลย เข้าไปได้เลย ก็มีอยู่ที่เดียวเนาะที่ออสเตรียไปสโลเวเนีย ก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจ เราก็ยื่นพาสปอร์ตของแฟนเราของเราเนาะให้เจ้าหน้าที่เขา เจ้าหน้าที่เขาก็ดูของแฟนเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ส่งคืนมา แต่ว่าของเราอ่ะ <coughs> เขาก็เปิด พลิกดูเปิดดูข้างในนะคะ แล้วเขาคงจะหา อะไรนะ หาวีซ่านะคะ คือจริงๆเราไม่ได้ขอวีซ่านะคะ ตอนนั้นเราไปเราไม่ได้ขอวีซ่าเข้าประเทศนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ พลิกหา เขาก็มาดูมาถามเราว่า พาสปอร์ต ไทยแลนด์อะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าใช่ แกก็ไม่พูดอะไรนะ แกก็ไม่ได้ถามหาว่าเรามีเอกสารมีอะไรที่จะไปโชว์เขาไหม โชว์อะไรอีกไหมเนี่ย ก็นานเนาะ เราก็เลยยื่นบัตรสีชมพูนะคะเพื่อน บัตรสีชมพูบัตร ที่อยู่อาศัยชั่วคราวของเนเธอร์แลนด์นะคะ เท่านั้นแหละค่ะ แกไม่พูดอะไรเลย ประทับตา แล้วก็ให้เราไป นั่นแหละ ก็เกือบไม่ได้เข้านะคะ ก็พอเราผ่านด่านไปนะคะ เขาจะเป็นหมู่บ้าน แฟนเราก็หยุดรถเพื่อที่จะ search หาเส้นทางที่เราจะข้ามจากสโลวีเนียไป โครเอเชียนะคะ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเราก็คืออยู่ที่โครเอเชียนะคะ ก็ กำลัง search หาอยู่เนาะ ก็มีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะ เป็นผู้ชายอายุประมาณ50ก็มาจอดตรงฝั่งที่แฟนเรานั่ง แล้วก็พูดเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ น่าจะเป็นภาษาของประเทศนั้นแหละ แฟนเราก็บอกไม่เข้าใจว่าคุณพูดอะไรอะไรเงี้ย <coughs> แล้วเขาก็ทำแบบ ทำท่าแบบนี้ค่ะ ทำท่าแบบนี้ แฟนเราก็แบบทำท่าแบบทำแบบ ทำเป็นแบบไม่เข้าใจว่าคุณทำอะไรอะไรเงี้ย แฟนเราก็เลยบอกบอกให้เขาไป เขาก็ไปเนาะ เราก็เลยบอกแฟนพูดกับแฟนเราว่าเขาคงจะขอเงินมั้งเขาทำท่าแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วเราก็ขับรถออกไป มันก็จะเป็นป่าใช่ไหมคะเพื่อนๆเป็นป่าแล้วก็เป็นถนน เล็กๆอะค่ะ แฟนเราอะค่ะ ถ้าขับไปขึ้นภูเขาขึ้นเป็นถนนเล็กๆแล้วแบบ มีรถข้างหลังขับมาแกจะหลบหาที่หลบเพื่อที่จะให้รถข้างหลังไปก่อนนะคะเพราะว่ารถของเรามันเวลาขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยจะขับอืดช้าๆเนาะ นั่นแหละเราก็เลยบอกแฟนเราว่าคุณไม่ต้องจอดนะมีรถคันหลังมาไม่ต้องจอดนะ ไม่ต้องจอดหลบนะ ขับไปเลยขับไปเรื่อยๆเลย ฉันกลัวแบบว่ากลัวว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาจะมาจอดรถข้างหน้าแล้วเขาจะมาปล้นมาจี้เราอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราไม่ได้ มีเงินนะคะไม่ได้แบบพกเงินสดไปนะคะ ก็มีแค่ติดตัวนิดหน่อยนะคะ ก็ เราก็ขับไปแล้วก็ออกจากป่านั้นโอเคโล่งโล่งอกมากแบบโล่งใจมากที่มันแบบผ่านป่าตรงนั้นไปนะคะ ก็ เราก็เชิดหา ทางที่จะไป ข้ามไปประเทศโครเอเชียนะคะ สรุปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแค่เรากลัวเรายังไงเราก็ระวังตัวไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะที่เรา พบเจอนะคะแต่มันก็มีอันตรายทุกที่ทุกประเทศแหละเนาะเพียงแค่เราแบบอย่าไปที่เปลี่ยวๆที่แบบไม่มีคนไม่มีรถอะไรเงี้ย เราก็ต้องระวังตัวของเราเองด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะเพื่อนๆจะลงรูปสวยๆเดี๋ยวค้นหาก่อนนะว่ามันยังมีเหลือไหมวิวสวยๆนะคะที่ประเทศโครเอเชียนะคะที่เราไป ก็เสียดายนะคะที่เราไปเที่ยวประเทศต่างๆแล้วแบบ เราไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่แบบ สวยๆเนาะ เราถ่ายแต่ว่ามันไม่โอเคค่ะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำ YouTube เนาะ เราก็เลยไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายคลิปนะคะ ก็มีนะคะที่ คลิปวิดีโอแรกๆนะคะที่เราลง นะคะ ถ้าเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับ ไปดูตรงคลิปวิดีโอของเรา แรกๆได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่สวยนะคะไม่โอเคภาพมันอาจจะสั่นมากตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่นะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ ภาพมันก็ยังสั่น นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเม้าท์มอยกันอีกนะคะเรื่อง ถูกอะไรนะถูกข่มขู่นะคะ ว่าอยู่ที่ประเทศไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ